สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแก้วครับ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ ผมชอบไว้ไปนั่งจิบกาแฟมากครับ ตัวนี้เป็นหนังนะครับ สั่งมาจาก ลาซาด้า เหมือนเดิมครับ นี่มีซิปรูดให้ปุ๊บ ข้างใน ดูครับ ฟึบมีทั้งหมด4ใบครับ105 บาทครับตัวนี้ นี่ครับดูครับตัวนี้เป็นหนังจับ นี่มีอยู่4ใบ ผมว่างานโอเคเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีปลอกอันนี้ไว้ให้ดูครับ น้ำหนักโอเคครับ นี่ครับผมชอบไว้ตั้งจิบกาแฟมาก ชิลมากครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นหนังเวลาเราเทกาแฟจิบแต่ให้จริงอ่ะมันจะเป็นจอกเหล้าก็ได้แต่ว่าผมไม่เน้นครับผมเน้นกาแฟเหล้าดื่มไม่เป็นครับ ฟึบนี่ นะครับ มีด้วยกันมา4ใบ แล้วเวลาเก็บก็ง่ายๆครับดูครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ รูดซิป เก็บ นี่ ง่ายๆครับ เพื่อนๆลองไปหาดูครับ105 บาทจาก ลาซาด้า ครับผมแนะนำครับ นี่ผมสั่งไซส์เล็กมาครับมันจะมีทั้งหมด3ไซส์แต่ผมชอบไซส์เล็กครับมันเก็บกลับให้มันเก็บง่ายแล้วก็ เวลาติดมอเตอร์ไซค์ไปมันจะง่ายครับนี่ครับ จิบกาแฟชิวๆทีละเป๊กทีละเป๊กได้เลยครับเก็บง่าย โอเค ไปฝากด้วยครับ